น่าีสามเดอนม่งอาจจะบ้าเน่าตายที่นอยานจะทำใบตั้งกับดุนเพราะว่ามันยู้อยูนาจะสีส้มมีหนาโปร่้ใสเนาะถือเนองเนาะเดินถือเนาะเนาะ่น้องนิงปพ่อานงตาเคงได้ย a เขาจะพร้อมนาะงนเองถือเนาะงเดิน เกี่ยวที่เขาไปเกี่ยวเขาเนาะเขาแซงรถเกี่ยวแล้วแค่้องรถเติรรถเต้นมาได้ว่าจะปีนใช่ไหมหนูล้มเลยแล้วนะรถต่ามนะันจะเด็ดขึ้นมากิน วันนี้ว่ามีอยอียงไรเพีเยงถ่ายภาพบรรยากาศยังไงยืนหน้าอาันดอกเมืองเก่าเนาะเดี๋ยวเขาหน้าสเจียบเอง เดี๋ยวมาเกี่ยวเขาให้เขาเล่าฟังเนาะตอนนี้ซาชยบกกำลังก้าเกียมสถานทีเนาะพี่น้องเนาะสีเห็ดกับเขาเลี้ยงทิมงานพี่น้องเขากับสีมาเตรียมเต่าดังไฟเนาะสีปิงป่าพี่น้อง ผินปลปาเรืยว่าเผาปลาเนาะปลาก็จะเป็นปลาคอกปลาเค็งพี่นอ้องกับเขาเมื่อนี้ที่สัตยเสียสิเฮ็ดเหลี่ยงคนงานก็จะเป็นอาหารบันบานพี่นอ้องเป็นตับหกองหงมิ่งปลานอกกินแบบบันบานอสาสนางหลออวงพี่นอ้องกับผาบรรยากาศทงไฮทงหน้าได้ฟิวคักนอกพี่น้องเนาะกินเขายู่ไฮยู่หน้านี้แซ่บอี่ลี่ได้พี่นอ้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือกันหรือว่ามันเป็นความเคยชินของสะเจ้าปอดหรือว่าสะเยจยบจอนที่ว่าอยู่ไห,ห้หันสิ้ฮอยหายแต่ธรรมชาติจังซี่เนานะเวลาได้มาอยู่ได้มาสัมผัสแต่แฉกอะรู้สึกดีเนาะพี่น้องเนาะแต่บักหปิงปากอะรู้สึกว่าแซ่บแซ่บแฮงคั่นได้กินอยู่ตรงไห้ตรงหนาก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือกันแต่สะเจีาผมรู้สึกว่ามันแซ่บกว่ากินอยู่เขื่อนอยู่เขื่นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ น่งกินเขาหล้อมวงได้ร้ายคนพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้านางกินเขาหล้อมวงคือสิ่งที่เจเจี๊ยบหมากเนาะอยู่ยนะก็ธรรมศาสตร์ใส่ชีวิตอยู่ก็ธรรมศาสตร์ร,ร,รือววาเหตุแบบก็นาศิพก็ส,สกาาิเป็นอาศีพที่เจ้เจี๊ยบมากก็สิเป็นอาศิพเกษตรกรเนาะพี่น้องเหตุหน้าเหตุม่านไปอย่างสัน,นพี่น้อง 多少万？我到你要到福州来，我慢着说，工资有点低，然后我比较慢。呃，那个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 ，那 Terima kasih telah <laughs> menonton!

พี่น้องเส้อเชิ้ตสีขางใบต้งกับสังพอมามา,ายู่ไฮยูนาเนีจะสีส้มมีหนาโปรมใสเนาะพีแล้งเนาะเ้าสิใอชิ้ังสาง ก็หนักสานักโคจะไ่หนัอหลุนพอหลุดแม่ก็ใส่เงสีแล้วพี้องกินน้งกินหนังสารงิสีแล้วอโคจถ้าแยกได้ห่องกินน้งสาลน้งา 要好。 mọi thứ mà lê mãi tai biểu dương ta ngọt tai biểu ta có tai ก็มไียวา่่เนะมนงปคอตมมพี่นองกินแบบบานๆเนาะลมันจะได้ยืนสรยเหมือนเเนาาเขากำลังเกียกเ่ยว,นะวยเนาะเจเจมาสื่อเขาหอนบอลมือนนี่บริการทัง้งทีเนาะสื่อหอนหน้าอพิ่

โอ้ไ่ได้พินารณดอกเซฟกล่องอยู่นี้มุนกับมุนนะจะบลอลลอกแล้วต้องกับมุนตาต่อวนมันมุนหน้าโค้งดูวันไหนวด

เขาโยกเขาอืมอืมใส่เบอร์มิเตชียงพักพักอีกบอลนี่ก็จะเป็นผ่าบรรยากาศเกี่ยวเขาอยู่หน้าเสียบโดยรวมเนาะพี่น้องเนาะถ่ายมาให้พี่น้องเบิรงแบบเลี้ยวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สองสาวเจี๊ยบสาวบ้านานาในเดิอพี่น้องเด้ออย่าลืมอีกอย่างหนึ่งเดิอพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อทิ่สิบ่ผ่าคลิปต่อๆไปของสาวเจี๊ยบเด้อบายบาย